โอ้ย คือมันยากมากแท้ เอาอีหยังบักอันนี้ ฟ้าวๆ แน่
อีหยัง
ไปเฮ็ดประตูหลังให้ก่อนเร็วๆ
เอาเดี๋ยวนี้เลยบ่
เออ ซ้ำแดดร่มลมตกนี่ อากาศดีๆ
ได้ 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 ไป ไป ไป
มาไวๆ มาทางนี้ มาทางนี้
ไป เฮ้ย ประตูหน้าละให้ผู้อื่นเฮ็ด ประตูหลังคือให้แต่กูเฮ็ดเนาะ ป้าเลี้ยงเดียวละกู
โอ้ย บักน้องเขย มันบ่แม่นประตูหลังกู มึงเฮ็ดแนวนี้
อีหยังวะ
มันบ่แม่นประตูอันนี้ ประตูห้องน้ำ บักห่ามึง โอ้ย เอ้า โอ้ย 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 บักผากมึงเอ้ย
อ้าว มาสู้กันเฮ็ดหยังกัน ฮะ มึงไปเอาคือฮ้องเสียงดังละเอียดนี่
กูใส่มันมาเฮ็ดประตูละห้องน้ำแหม มันจั่งได้มาเข้าประตูหลังกู
อ้าว แล้วมึงบอกมันแนวใดมันจะสิมาเข้าประตูหลังมึง
กูบอกว่ามาเฮ็ดประตูหลังให้กูแน่ กูว่าประตูหน้านั่นกูให้ช่างมาเฮ็ดแล้ว มันก็มา
แล้วมึงบอกว่าประตูหลังมึง มันก็สิเฮ็ดมึงตั๊ว
อุ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ มึงก็จังไห้เพราะมึง บักผัวกูก็จังไห้เพราะบักผัว เดี๋ยวกูไปจัดการผัวกู กูสิลงไปจัดการมึง
อุ้ยเนาะ บอกอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งแท้เนาะ ได้กูประตูหลังอีกบาดนี้ โอ้ย บักผากมึงเอ้ย เป็นตาสิแตกปากมึงเอ้ย